เคยสิดเบ็ดรวงข้าวบ่ครับ เบ็ดรวงข้าว เพิ่นสิเคยมีโอกาสครั้งหนึ่งที่เคยไปสิดเนาะ ตอนนั้นช่วงนั้นออกไปเล่นนา เพิ่นเลยออกไปเบิ่งดานเนาะครับ เบิ่งเขาเจ้าไปสิดเนาะ เป็นพ่อเฒ่าล่ะครับ พ่อตา ตอนเลายังอยู่เนาะ เลาออกไปสิดอยู่ดาน ก็เลยออกไปเล่นนำ เป็น เพิ่นเลยให้ลองสิดเบิ่ง ก็เลยได้รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ไปสิดนำเพิ่นเนาะครับ เบ็ดนี่มันสิพิเศษ ปกตินี่เบ็ดมันสิเป็นจั่งซี้เนาะ คือจั่งเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าเบ็ดรวงข้าวนี่เขาสิเอาตรงนี้ออกนะครับ อาจสิเป็น เอิ้นว่าหยังดีล่ะ เงี่ยงมันเนาะ จากแหลมแหลมขึ้นไปแล้วมีตัวเงี่ยง เวลาปลางับปลาหยังแล้วตัวนี้มันจะติดเหงือกติดคางติดปากปลาบ่ บ่ให้หลุดนะครับ แต่ว่าเบ็ดรวงข้าวนี่เพิ่นจะเอานี่ออกนะครับ เพิ่นจะเอานี่ออก คือแค่ปลางับได้ก็ถกเบ็ดแล้วก็ฟ้าวสิดมันขึ้นมาเลยครับ อั่น รวงข้าวนี่เพิ่นสิเอารวงข้าวประมาณเป็นมัด มัดประมาณบ่มัดกำบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับ สิเป็นรวงบ่ สิเป็นรวงข้าวที่บ่ยาวปานใดเดะที่เอามาเฮ็ด แล้วสิเอามามัดใส่ไม้ไผ่เนาะครับ ไม้ไผ่ลำไม้ไผ่นี่สิลำบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ประมาณส่ำสองนิ้ว ลำต้นน่าสิที่ดัดงอได้นะครับ สิบ่ใหญ่หลายลำไผ่น่าจะเป็นกิ่งไผ่นี่เนาะครับ เอามาเสียบใส่หม้องเทิงคูน้ำเนาะครับ แล้วบัดนี้เอารวงข้าวนี่มัดใส่ มัดใส่แล้วไปงอไม้ไผ่นี่ลงไปให้ ให้รวงข้าวมันถึงน้ำนะครับ ให้มันถึงน้ำเนาะ แล้วตัวคนนี่สิ สิอยู่เทิงฝั่งนี่สิหาเป็นหญ้าเป็น เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแนวบังไว้เนาะครับ คนที่อยู่หาแนวบังไว้หม้องคูน้ำนี่ครับ ให้เราหลบบ่ให้ปลามันเห็นเนาะครับ แล้วก็เราก็อยู่นั่งท่าปลาตะเพียนครับ ที่สิดเบ็ดรวงข้าวนี่ ปลาตะเพียนมันจะมาเป็นกลุ่มเลยครับ แล้วรวงข้าวนี่หย่อนลงไปในน้ำเนาะ ปลานี่มันสิเข้าใจว่ามันมีต้นข้าวแล้วมีรวงข้าว อั่นมาลงมาในน้ำมันสิมากินนะครับ อยู่ดานครับ จะมาเป็นกลุ่มเลย หลายสิบบางเทื่อสิเป็นกลุ่มใหญ่เป็นร้อยเป็นเท่าใดมันก็มานำกันล่ะ บัดนี้เหยื่อนี่ที่ว่าเหยื่อที่ใส่เบ็ดตัวนี้คือเป็นซังข้าวเนาะครับ เพิ่นสิตัดซังข้าวเป็น คันสิเห็นเนาะครับ อั่น ต้นฟางข้างในนี่มันสิมีแกนข้างในอันน้อยน้อยอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่ครับ เพิ่นจะเอานั่นล่ะมา แล้วมาตัด ตัดเฉียงจักหน่อย เป็นท่อนน้อยน้อยขนาดเม็ดส่ำเม็ดข้าวนี่ครับ แล้วเอามาใส่เบ็ดตัวนั้นล่ะ เอามาใส่เบ็ดนั้น เอามาใส่ในเบ็ดรวงข้าวนี่เนาะครับ แล้วสิไปหย่อนเบ็ดก็สิเบ็ดคันไม้ธรรมดาสิไปหย่อนใส่ใกล้ใกล้กับรวงข้าวที่เพิ่นหย่อนลง อั่น ปลายรวงข้าวมันลงในน้ำนั่นครับ หย่อนลงไปเนาะ ปลาตะเพียนมาเห็นมันสิมาเป็นกลุ่มแล้วมันสิมากินรวงข้าวที่เพิ่นหย่อนลงไปน่ะครับ เวียนกันมา เวียนกันมา มาคาบข้าวดึงทึ่งทึ่งทึ่งล่ะ แล้วบัดนี้สิเอานี่หย่อนเบ็ดที่มีซังข้าวที่เตรียมไว้นี่ไปหย่อนลงใกล้ใกล้กับรวงข้าวนั่นล่ะ ให้มันลอยไปหยังตามความกระเพื่อมตามน้ำตามรวงข้าวตามนั้นล่ะ ปลามันนี่ก็นำมางับบัดนี้ งับ อั่น เม็ดข้าวแล้วคาบเหยื่อตัวนี้ครับ ที่ซังข้าวที่ตัดน่ะ คาบมันเข้าใจว่าเม็ดข้าวมันลอยออกมา มันหลุดมาจากรวงน่ะครับ ปลาตะเพียนก็มางับ แล้วเราก็สิฟ้าวถกขึ้นมา แล้วก็เหวี่ยงไปทางหลังบัดนี้ เหวี่ยงข้ามไปให้ปลามันหลุดเลยบ่ต้องให้ บ่ต้องไปปลดเสียเวลา เพราะว่าช่วงที่ปลามันเข้ามาเป็นกลุ่มนี่ต้องฟ้าวหย่อนฟ้าวหย่อนเอามันน่ะครับ แล้วฟ้าวโยนไปทางหลัง เพิ่นก็เฮ็ดเป็นหลุมไว้ดอก คือสิดปึ๊บปลามันตกไปเราก็สิบ่ไปนำไปเก็บไปหยังตอนนั้น ฟ้าวหย่อนใหม่เรื่อยเรื่อยครับ เอา ปลาตะเพียนก็จะเวียนเข้ามาทั้งตัวหุ่นตัวน้อยตัวใหญ่จะเวียนมาดึงแล้วมันก็หลงมาคาบนี่ล่ะครับ เทื่อนั้นเลาให้สิดได้สิบสองตัว เจ้าของไปสิด แต่ว่าสิดขึ้นมาบ่เป็นคือเพิ่น <laughs> เที่ยวปลดทีละตัว <laughs> เที่ยวปลดทีละตัว ได้สิบสองตัวปลาตะเพียน โอ้ย ดีใจหลาย ดีใจหลายได้ปลา มันเป็นกลุ่มแล้วมัน มันก็ มันกินอิ่มมันเลยไปล่ะ จนกว่า จนกว่ากลุ่มปลานี่เบิดล่ะครับ เพิ่นก็เขาสิหย่อนลงไป ติดขึ้นมาติดขึ้นมา จนว่ามันไปแล้ว หนีไปหมดแล้วค่อยสิเซา บางคนนี่ก็สิดเอานี่คราวเดียวเขาเจ้าสิได้เต็มของนี่เมือบ้าน ครับ ครั้งมีประสบการณ์ได้ไปนี่ล่ะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เบ็ดรวงข้าวครับ ท่านใดเคยสิดบ่ เป็นน่าอนุรักษ์ไว้นะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีความรู้สึกว่า โอ้ ประทับใจในการได้ไป ลองไปสิดนำเพิ่นเบิ่งเนาะครับ ปลาตะเพียนนี่มาเป็นกลุ่ม โอ้ ตื่นเต้นเดะครับ แตกบึ้มบั้มบึ้มบั้มมันก็มาดึงรวงข้าว ทึ้งทึ้งน้ำพอหลุดก็น้ำกระเพื่อมมาเป็นกลุ่มเวียนเข้ามา ดึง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  หย่อนเหยื่อ หย่อนเบ็ดเราไปไกลไกลให้มันก็ลอยกระเพื่อมกระเพื่อมไป อยู่ในนั้นเนาะ ปลามันสิหลงเข้ามางับ เข้าใจว่าเม็ดข้าวลอยนะครับ งับปุ๊บก็ฟ้าวทกดึงมา โอ้ ดีใจหลาย มื้อนั้นเอามาปิ้งกินแซ่บแซ่บ <laughs> ได้ปลาไปสิดมาได้ <laughs> มีความสุขหลาย <laughs> มีประสบการณ์ที่มาเว้าถึงให้ฟังครับ เบ็ดรวงข้าวครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ดีอีหลีครับ ที่ประทับใจสิ่งแปลกใหม่ที่ได้ไปเห็นเนาะ ได้ไปทดลองนำอะนะครับ เลยอยากมาเว้าสู่ฟังครับ สวัสดีนะครับ